อากาศเย็นๆ โอ้วันนี้อากาศเย็นมากครับที่คอกแกะท้องทุ่ง พาเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรา ชมแกะยามเย็นเหมือนเดิมนะครับผม ก่อนขึ้นโรงเรือนนะครับ ก็ให้กินให้เต็มที่ กินให้เต็มที่นะครับ ดูดิโอ้โหท้องฟ้า บรรยากาศสดใสเห็นหมอกแล้วนะครับ เห็นเมฆแล้วนะหนาวนะ วันนี้หนาวครับผม หูอื้อคอแห้งแล้วครับเสียงแห้งแล้ว นี่ยังไม่ขึ้นกันอีกชุดนี้ กินดีจัดเลย เดือนกว่านะครับผมเนี่ยเดือนกว่า ชุดหัวดำ แกะนี่ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับผมทนต่อโรค แล้วก็ตลาดดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่ เข้ามาติดตามรับชมทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งนะครับเป็นครั้งแรก ก็สนใจท่านก็จะติดตามไว้นะครับท่านจะได้รับชมวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ เป็นอาชีพที่ มั่นคงนะครับผม รับชม ทุกๆตอนที่เราลงไปถ้าท่านกดติดตามไว้จะได้เห็นทุกๆตอนนะครับ วิดีโอเราลงทุกวันนะครับผมเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ หรือโทรปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับวันนี้เสียงแหบนิดนึงนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง หวัดลงนะครับ หนาวนะครับ ยามเย็นครับผม5 โมงกว่าๆนะครับบ่าย5 โมงกว่าๆ เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับตัวที่ไม่ขึ้นก็กินอยู่นี่แหละนะครับ หนาวสุดๆวันนี้ บอกได้เลย ดูท้องฟ้าครับแจ่ม หนาว มีน้ำเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ข้างๆเราก็ทำนาเขาก็ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็ซึมเข้ามาหน่อยนะครับ ปิดผ้ามุ้งเรียบร้อยครับ พร้อมนอนสบายนะครับยุงไม่มีสำหรับที่นี่นะครับ เราปิดดีผ้ามุ้งดีนะครับ ลักษณะผ้ามุ้งเขียวก็ ม้วนหนึ่งมันจะยาวประมาณสัก30-50 เมตรนะครับผมความสูงก็4 เมตร ทางที่ดีโรงเรือนจะทำอย่าให้เกิน3 เมตรหรือ3 เมตร 50กำลังดีนะครับผมให้เหลือชายคาไว้นิดหน่อย เราจะไม่ต้องต่อผ้ามุ้งเขียวสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่ทำโรงเรือนใหม่แนะนำกันนะครับมันจะง่ายสำหรับเรา ถ้าเราทำสูงเกิน4 เมตรนี่ได้ต่อผ้ามุ้งแน่นอนนะครับเพราะผ้ามุ้งมันสูง4 เมตรนะครับ แนะนำกันไว้นะครับผมการทำโรงเรือนสำหรับแกะนะครับ ถ้าสูงปุ๊บนี่ต่อผ้ามุ้งปุ๊บจะเรื่องยุ่งยากเลยนะครับ ยุงก็จะเข้าได้ง่าย นะครับ อย่าให้เกิน3 เมตรหรือ3 เมตร 50นี่กำลังดีนะครับผมความสูงกำลังดีเลยนะครับ จากพื้นดินถึงหลังคานะครับ โรงเรือนขนาดนี้กำลังพอเหมาะนะครับ ปล่อยให้แกะเรากินไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันวิดีโอคลิปต่อไปครับผม